เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของรูเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ของทีมกันก่อน ที่ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 3 วันก็จะได้เลิกเปิดตัวทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วครับด้วยล่าสุดครับกับประเด็นเรื่องของรูดฟานิสเตรอยกำลังเป็นที่จับตามองว่ารูเบน อาโมริมจะจัดการยังไงจะเก็บอดีตกองหน้ารายนี้ไว้เป็นหนึ่งในทีมงานของเขาหรือไม่หรือว่าจะเลือกใช้ทีมงานชุดใหม่ของเขาทั้งหมดทั้งนี้ครับมีรายงานล่าสุดเข้ามาจากซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวของ Manchester Evening News ได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดกับเรื่องนี้ว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างต้องการจะเห็นรูดฟานิสเตรอยอยู่ทำงานกับพวกเขาต่อไปครับและก็หวังว่ารูเบน อโมริมจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อเพราะที่ผ่านมารูดน่ะทำให้บรรดานักเตะประทับใจมากๆกับบทบาทผู้ช่วยโค้ชของเขาอย่างไรก็ตามครับจนถึงตอนนี้ซามูเอล ลัคเฮิร์สก็ยืนยันว่าจากแหล่งข่าวของเขานั้นยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องนี้จากรูเบน อโมริมแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างตื่นเต้นกันอย่างมากกับการเข้ามาของรูเบน อโมริมในครั้งนี้โดยที่ทุกคนต่างประทับใจกับผลงานของเขาที่สปอร์ติ้งลิสบอนและก็หวังว่าเขาจะนำมันมาต่อยอดที่แมนยูไนเต็ดด้วยเช่นกันส่วนเรื่องราวของอดีตกุนซืออย่างเอริค เทนฮากนะครับทางซามูเอล ลัคเฮิร์สก็มีอัปเดตเข้ามาว่าบรรดานักเตะทัพปีศาจแดงทุกคนต่างก็รู้สึกเคารพและก็เสียใจครับที่อดีตนายใหญ่ชาวดัชต้องออกจากทีมไปแต่ทว่าทุกคนก็ยืนยันว่าทำเต็มที่แล้วแต่แค่ผลลัพธ์มันออกมาไม่ได้ดั่งใจและพวกเขาก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายที่สุดนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ข่าวดีระดับข่าวใหญ่ช่วงเย็นวันนี้เลยนะครับเมื่อสโมสรได้ปล่อยภาพและก็คลิปสั้นๆของแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างลุคชอกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เลยครับด้วยนี่ถือเป็นการกลับมาซ้อมครั้งแรกในรอบกว่า 4 เดือนของเจ้าตัวกับสโมสรหลังมีอาการเจ็บซ้ำถึง 2 ครั้งหากนับตั้งแต่ช่วงรายงานตัวก่อนเริ่มซีซั่นด้วยทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าหลังจากนี้เจ้าตัวจะต้องใช้เวลาเรียกความฟิตอีกนานแค่ไหนซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมานะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเป็นข่าวดีของรูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่อย่างแท้จริงที่ได้ทั้งเลนี่โยโรและก็ลุคชอกลับมาพร้อมๆกันแบบนี้ครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของรุดฟานิสเตรอยกุนซือขัดตาทัพของทีมกันนะครับเดี๋ยวเจ้าตัวนะก็เพิ่งจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ PAOK ซาโลนิกาทีมดังจากกรีซมา 2-0 ในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งนั่นก็ถือเป็นชัยชนะเกมแรกในรอบกว่า 380 วันของสโมสรสำหรับเกมยุโรปโดยเจ้าตัวก็ยอมรับครับว่าครึ่งแรกเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของทีมมากๆแต่ครึ่งหลังลูกทีมสามารถยกระดับเกมการเล่นขึ้นมาได้จนเก็บชัยได้สำเร็จโดยรุดฟานิสเตรอยนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า พูดตามตรงว่าในช่วงครึ่งแรกเราเล่นกันได้ค่อนข้างแย่มากๆ นักเตะเราทิ้งตำแหน่งของตัวเองมากเกินไป ซึ่งมันเกิดจากเจตนาที่ดีแหละแต่ไม่ได้ช่วยเหลือทีมเลย ในช่วงครึ่งหลังเรารักษาตำแหน่งมากขึ้น จนสามารถยกระดับเกมการเล่นขึ้นมาได้ เราสร้างโอกาสเพิ่มและก็ยิง 2 ประตู ส่วนเกมรับวันนี้เราใช้จอห์นนี่อีแวนและก็วิกตอร์ลินเดเลฟซึ่งทำได้ดีมากในฐานะคู่เซนเตอร์แบ็กและกับเกมยุโรปแบบนี้แล้ว เราก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าทีมไม่ชนะเกมยุโรปมาครบ 1 ปีพอดี ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากที่เราสามารถเปลี่ยนเรื่องนี้ได้ และผมเองก็พอใจที่นักเตะอย่างลิซันโดรมาร์ติเนส คริสเตียนเอริกเซนและก็เมสันเมาท์ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บได้ใช้เวลาในสนามเกมนี้ด้วย จากนั้นครับรุดฟานิสเตรอยก็ได้กล่าวชมผลงานของอามัดดิโอโลในเกมนี้หลังจากซัดไป 2 ประตูพาทีมคว้าชัยชนะ พร้อมกับเชื่อว่าการที่อามัดดิโอโลนั่งสำรองในช่วง 6 เกมที่ผ่านมาอย่างอดทนนั้น ช่วยให้เขาเกิดความมุ่งมั่นมากขึ้น พร้อมกับชื่นชมปีกดาวรุ่งรายนี้นะครับว่าแสดงทัศนคติที่น่าประทับใจมากตั้งแต่ในการฝึกซ้อมแล้ว โดยรุดฟานิสเตรอยนะครับก็ได้พูดถึงอามัดดิโอโลว่า วันนี้อามัดสร้างความแตกต่างด้วยการทำประตู แต่โดยรวมแล้วเขาเล่นอย่างเฉียบคมมากๆ เขาเป็นนักเตะไม่กี่คนของเราที่อยู่ในระดับการเล่นของตัวเองตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก เขาทำประตูแรกให้เราจากแอสซิสต์ที่ดีของบรูโน่ แฟร์นันเดส และนั่นคือการเคลื่อนที่ที่เราฝึกซ้อมอย่างหนักตั้งแต่เริ่มซีซั่น ประตูที่ 2 ก็เป็นความสามารถของอามัดอย่างแท้จริง เขาเอาชนะการดวล1 ต่อ 1 และก็จบสกอร์ได้ยอดเยี่ยม ความจริงแล้วอามัดน่าทึ่งตั้งแต่การฝึกซ้อมแล้วล่ะ เขาแสดงคาแรคเตอร์และก็ทำงานอย่างหนักในทุก session เขาถามผมทุกวันถึงสิ่งต่างๆ ที่สามารถพัฒนาได้ ซึ่งทัศนคติแบบนี้แหละคือตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคนภายในทีม หลังจากนั้นครับรุดฟานิสเตรอยก็ได้ปิดท้ายด้วยการพูดปกป้องผลงานของรัสมุสฮอยลุนที่เกมนี้เจ้าตัวโดนวิจารณ์ผลงานอยู่พอสมควร หลังจากไม่สามารถเล่นงานเกมรับทีมคู่แข่งจากกรีซได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งรุดฟานิสเตรอยนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า โอกาสดีๆที่จะเป็นประตูไม่ได้เกิดขึ้นกับเขามากนัก แต่คุณจะเห็นว่าในช่วงครึ่งหลังพวกเราก็ยืนตำแหน่งกันได้ดีกว่าเดิม แต่การครอสบอลบางจังหวะก็ไปไม่ถึงเขา อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าหากเขายังคงมุ่งมั่นต่อไป พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ เขาจะต้องกลายเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมได้อย่างแน่นอน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอามัด ดิอาโลฮีโร่ผู้ทำ2ประตูในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยเขายืนยันว่าพร้อมจะทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะลงเล่นในฐานะตัวจริงหรือว่าตัวสำรอง รวมถึงอยากจะอยู่กับสโมสรไปอีกแสนนาน อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของทีม พร้อมกันนี้ครับอามัดก็ยังหยอดหวานชัดเจนว่าเขาตื่นเต้นและก็อดใจรอไม่ไหวที่จะได้ร่วมงานกับรูเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ของทีมแล้ว ด้วยกับเรื่องราวดังกล่าวครับอามัดก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมพยายามเต็มที่เสมอแหละแม้ว่าตอนนี้ผมจะไม่ได้เป็นตัวจริงก็ตาม ผมมีสมาธิในทุกครั้งและทุกคนอยากจะลงสนาม เราอยู่ที่นี่เพื่ออยากจะลงสนาม แต่หากคุณไม่ได้ลงเล่นคุณก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่อยู่เสมอ วันนี้ผมพยายามเต็มที่แล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชัยชนะ เพราะมันนานมากแล้วที่เราไม่ได้ชนะเกมยุโรป ดังนั้นมันเยียบย่อนมากจริง ๆ ที่ชนะในเกมวันนี้ เกี่ยวกับรูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ ผมยอมรับว่าตื่นเต้นที่เขาจะเข้ามาสู่ทีม ผมดีใจมากที่เราจะได้รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีม แต่กับช่วงเวลานี้แล้วทุกคนต่างทุ่มสุดความสามารถ บางทีทุกอย่างก็ออกมาดี อย่างวันนี้เรามีความสุขด้วยกัน จากนั้นก็เตรียมพร้อมสู้เกมต่อไป แน่นอนว่าการอยู่ที่นี่ผมมีความสุขมากๆ ผมมีความสุขกับการได้ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และผมก็อยากจะอยู่ต่อไปอีกนานๆ เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มากันที่ความเห็นของพอล สโคลกันบ้างนะครับ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยครับที่รูเบน อโมริมกำลังจะเข้ามาเริ่มงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว พร้อมกับยกว่านี่อาจจะเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของสโมสรที่สามารถดึงตัวกุนซือวัย 39 ปีรายนี้มาคุมทีมในช่วงเวลาแบบนี้ได้ครับ เพราะที่ผ่านมาก็มีอยู่หลายสโมสรที่ต่างก็มีข่าวพัวพันกับรูเบน อโมริมอย่างหนัก แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มงานที่ทัพปีศาจแดงแล้วครับ ด้วยกับเรื่องนี้พอล สโคลก็ได้แสดงความเห็นว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเลยนะ เพราะที่ผ่านมาเรามีผู้จัดการทีมและก็นักเตะที่เราไม่ค่อยจะมีคู่แข่งในการเซ็นสัญญาแย่งตัวสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับนักเตะบางคนที่ไม่มีทีมอย่างบาร์เซโลนา แมนซิตี้ หรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นสโมสรใหญ่ๆที่ต้องการตัวพวกเขาไปร่วมทีมบ้างเลย ผมคิดว่าทุกคนต่างจับตามองรูเบน อโมริม และอาจจะรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย เพราะผมคิดว่าบางสโมสรอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมมากจริงๆผมรู้ว่าที่ผ่านมามีคนพูดถึงเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หากว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องย้ายออกไป ดังนั้นจึงชัดเจนว่าเขาได้รับความเคารพในระดับที่สูงมาก และเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราเคยมีหลุยส์ ฟานกาลซึ่งการได้งานใหญ่ในช่วงเวลานั้นของอาชีพคุมทีมของเขาถือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ และสำหรับโชเซ่ มูรินโญ่การได้คุมแมนยูไนเต็ดอาจจะเป็นงานใหญ่ครั้งสุดท้ายของเขาก็ว่าได้ และค่อนข้างเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคู่แข่งอย่างเชลซีด้วยนะที่พลาดรูเบน อาโมริมผมมองว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณคิดว่าใช่แล้วนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของสโมสร เราได้ตัวเขามาร่วมทีมก่อนสโมสรชั้นนำ 3 4 หรือว่า 5 ทีมทั่วยุโรป และมันน่าตื่นเต้นมาก และผมก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่เขาจะย้ายมาร่วมทีมกับเรา และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ